เ้าเห็ดยังอยู่ไมมเอ้ตอนนี้คอยกินห่อเจ้าได้ไแมเด้คอยกินห่อเจ้าแห้งคอยอยากเอากินเจมเสบไปจะกินอะไรเขากินเจมเสกว่ายังไงจะกินได้แหมเอ้คอยกินห่อเจ้าตอนนี้เจ้าอยู่จั่ไหนจะเป็นอย่างไรอยู่ไอกินห่อเจ้า อยาหัวจแม่เอ้ยอยจะได้ข่อกินเตรียมเสจะกินอย่างนี้ก็ค่อย่างไงจะกินค่อยาจะบดิเบ็ดเทียวค่อยก็น้อจอแเสแม่เอ้ยขาจะมาคืนห่อจอดเสตอนนี้จะยูจากไหนจะเป็นยังไงน่อยบอกว่าข่จะกับบุญนิน ฝอยปากเจ mm well. Japan, ้าเจ้ากระบริยินมโอยเห็นตัวเห็นตนเจ้าเห็นตนโตเจ้าไปขึ้นหนอเจ้าเจ้าอยู่ไซตอตนจะเป็นยังไง่อบ่ากออกไปมันซ้ายกันไปเดวมันซ้ายกันไปสำนำไข่เดาวข่อยบ่มี่เจ้าเดวบันดีเมย์เมย์บ่มี่เจ้าเดว อย่าใครกินเขาบอกเด้กินอยากบอกว่าหักแก้วได้ไหมเอ้ยอยากบอกหักแก้วคู่มือคู่มือมันกระซายขึ้นไปแล้๋ยวสมนาบ่อยมันซายขึ้นไปสมนาบ่อยแล้วคนอย่าบอกหักแก้ว,ออกวคู่มือคู่ม,คกกมือ มกูไม่มีโอกาสนั้นแล้วอยากให้งกินจะเสไปจะกินมมนกูไม่มีโอกาสนั้นแล้วโอกาสโอกาสที่คอยมีเจ้า่ามีเลยแม่าม,ม,มีแล้วมามีโอกาสนั้นแล้วเจ้าวายยุ่งต้องคอยแล้วมันสายเกินไปสำหรับคอยแล้ว สายเกินไปแล้วสายเกินไปสำหรับข่อยแล้วย่างหอกไปจากบดินยิ่งยัย่างกินไงเจ้ากับบดิกินน้องข่อยแล้วยากว่พาดจะบดินเบี้ยวเจ้ากับบดิไปน้องข่อยแล้วเวลาเจ้าอยู่น้อข่อยมันบ่มีเนี้ยมันสายเกินไปสำหรับข่อยโอกาสที่ข่อยจะวากกับเจ้าบ่มีแล้วโอกาสที่ข่อยจะซื้อขอ้อหายากกินจำเสยกับบ่มีแล้ว เจ้าอยู่ค่อยกระบริเหต์ตอนจะมีชีวิตอยู่คอยกระบริเหต์แบบนี้บาจะใจไปจากโลกนี้แล้วค่อยที่เมื่อคืนมันก็นซ้ายเกินไปแล้วเกศใจเย็นอะไรมันซ้ายเกินไปสหราบไอแล้วไอเสียใจเลยไหวเสียใจลายเมยอคอยขึ้นฮอดเจ้า